สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
Let's go.
แจ้งข่าว FC สามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม จากโพสต์ล่าสุดใน TikTok น้องซันซันวงศธรเป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม กับทีมงานครับทุกคนเขาทำอะไรกัน เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
และ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำนักร้องที่มากความสามารถ เขาถ้าบอกว่าชื่อนักร้องคนไหนร้องได้ทุกเพลงและมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ด้วย
จริงป่ะ
จริง
ไหนลองตุ๊ดใครตดปะ
อุ้ยใครตดอ่ะ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ เป็นลิเก
มาฟังผมร้องกันสักนิด
สักหน่อย อะไรอันขอเพลงเขาหน่อย
ไอ้นี่ประเพณีไทย
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน เล่นแอบซ่อนลูกสวงพวงมาลัยตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจผีวิ่งไล่น้องก็หลบเพราะเห็นผี
มาพบหน้า
กระท่อม20,000
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้วรักบอยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา
ใส่แต่ตรงนี้ไปไหนต่อพี่อะ มีไปไหนต่อไหม
เห็นว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหม ที่อยุธยาเลยนะที่บอก
แม่สาวฝักไข่อายุ
อ๋อ
ยา
แต่ก่อนไปขอ
ติดลากเสียงเลยเกินคนนี้
แต่ก่อนไปขออย่างได้ไหม
คือว่า
แวะแปรงฟันด้วย อะไรฮะ แดนเซอร์เมียคนนี้
อะไร
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย